อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวอัลบั้มโซโล่ของพี่จีซูใช้ชื่อว่ามีค่ะ โดย วาย จี เนี่ยอธิบายว่าเป็นอัลบั้มที่จะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็ความมั่นใจอันแรงกล้าของพี่จีซูนั่นเอง ก็ที่จะเกิดใหม่เนาะในฐานะของศิลปินเดี่ยวค่ะ เราตั้งตารอสำหรับโลกใบใหม่ของเธอที่จะถูกเปิดเผยออกมาแหมแต่ว่าจะเป็นรูปแบบอันไหนนะ ก็คงจะต้องติดตามรอชมกันนะคะคุณผู้ชมซึ่งเพลงค่ะจะถูกปล่อยในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ เวลาไทยก็คือประมาณ สิบเอ็ด โมงเช้านั่นเอง ส่วนน้องๆทุกคนค่ะก็มีการออกมา support พี่จีซูกันใหญ่เลยนะคะ เห็นมาอัปเดต ไอ จี Story ช่วยพี่จีซูค่ะโปรโมทกันอย่างแข็งขัน แต่ละคนค่ะมีการใส่อีโมจินะ ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวค่ะ อย่างน้องแชงก็เป็นเจ้ากระรอกใช่ไหม เจนนี่ก็เป็นน้องหมี น้องลิซ่าก็เป็นเจ้าลูกเจี๊ยบอย่างที่เห็นนะคะ แหมแต่ละคนก็น่ารักกันมากๆเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดมีการรายงานนะคะว่ายอด พรีออเดอร์ ของพี่จีซูนะคะตอนนี้ทะลุไป สองแสนห้าหมื่น อัลบั้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ ส่วนข่าวดีข่าวถัดมาค่ะ อันนี้เป็นของ Guinness World Record ที่มีการออกมาประกาศถึงสถิติใหม่ๆของ blackpink ที่ทำได้บน Spotify อีกแล้วนะคะ โดยพวกเธอค่ะถือได้ว่าเป็น เกิร์ลกรุ๊ปหญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดในโลกบน Spotify โดยยอดสตรีมตอนนี้นะคะสูงถึง แปดจุดแปดแปด พันล้านครั้งนะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม แซงพี่ๆนะคะ เกิร์ลกรุ๊ปที่เคยมีมาก่อนไปแบบยืนหนึ่งแบบสวยๆกันไปแล้ว และก็ปิดท้ายค่ะด้วยตารางงานของโรเซ่อีกสักหน่อยนะคะ หลังจากที่เธอก็หายเงียบไปหลายวันนะคะ ล่าสุดค่ะทางแบรนด์ซันวาซู เห็นเขามีการประกาศนะคะว่าช่วงสิ้นเดือนนี้ค่ะจะมีการจัดงานที่นิวยอร์กที่ The Met นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งโรเซ่ค่ะก็จะมีบินไปที่นั่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็สาวๆ blackpink ค่ะบินเหมือนนกนะงานชุกมากจริงๆค่ะ เจนนี่เพิ่งจะไปปารีสนะ คราวนี้โรเซ่ก็จะไปอเมริกาต่อด้วยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตที่มะนิลาจบนะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ค่ะ ก็เธอมีงานต่อที่อเมริกาอีกด้วยค่ะคุณผู้ชม อ่ะ แอดก็เอาข่าวสารใหม่ๆเนาะมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า